เป็นดิจิมอนแมงมุมก็ต้องเล่นงานเด็กๆที่ถูกเลือกด้วยดิจิมอนแมลง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนั่นเองครับผมวันนี้มาในหัวข้อที่มีชื่อว่าศึกบ้านแมลงที่กีก้าเฮ้าส์นะครับผมจะเป็นเรื่องราวของในภาค Zero Two นะครับตอนนั้นก็คือว่าพวกเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยเขาได้มีการโจเกรสแปลงร่างกันเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็อัลเคนิมอนเนี่ยก็ยังมีหนี้แค้นที่ต้องชำระกับพวกเด็กๆเนาะเพราะว่าไอ้พวกเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยมันชอบทำลาย Dark Tower ซะเหลือเกินแล้วก็มัน Dark Tower เริ่มจะไม่เหลือแล้วอัลเคนิมอนก็เลยจะลำบากนะครับก็เลยต้องหยุดเด็กๆที่ถูกเลือกนะแต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเหตุการณ์เรื่องของการต่อสู้ที่กีก้าเฮาส์ที่แบบกับพวกดิจิมอนแมลงพวกนี้บางทีอาจจะมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยสำคัญหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรามองจุดเชื่อมนะครับถ้าดูจากจำนวน episode แล้วเนี่ยการต่อสู้ที่กีก้าเฮาส์อันนี้นะครับต้องถือว่าเป็นช่วงกลางเรื่องที่มันเริ่มจะเชื่อมอิจิโจจิเคนเข้ากับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกแล้วเนาะเพราะว่าพอเห็นว่าเฮ้ยมีการโจเกรสแปลงร่างกับอิจิโจจิเคนได้เนี่ยคนที่ต่อต้านเป็นคนแรกเลยก็คืออิโอรินะครับอิโอริเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่เห็นจำเป็นต้องไปโจเกรสรวมร่างกับทางอิจิโจจิเคนเลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ทุกคนก็มีเริ่มมีการถกเถียงกันแล้วนะว่าเฮ้ยเรื่องโจเกรสเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ XV มอนกับ Stingmon เท่านั้นนะแต่ว่ามันอาจจะมีใครที่อาจจะแปลงร่างได้อีกหรือเปล่าก็แบบมีการจับคู่อะไรกันต่างๆนานามากมายนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่าอิจิโจจิเคนนะครับเขาก็มีการพูดคุยกับวอร์มอนว่าการที่โจเกรสแปลงร่างเนี่ยมันคือการที่ดิจิมอน2ตัวรวมร่างกันแล้วก็เหมือนกับว่าร่างตัวเต็มวัยรวมกันแล้วก็ต้องมีการรับพลังที่เป็นร่างสมบูรณ์ขึ้นมานะครับพอมีพลังที่เป็นร่างสมบูรณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยร่างกายจะต้องรับภาระหนักก็เป็นธรรมดาเนาะที่แบบว่าต้องใช้ energy ในการแปลงร่างเยอะอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยการที่เคนเขาเป็นห่วงตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้วอร์มอนเนี่ยจอเกรสแปลงร่างแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคนที่รู้สึกว่า happy กับการแปลงร่างที่สุดเลยก็เป็นไดซุเกะนั่นแหละครับเขาไม่ได้คิดอะไรไดซุเกะเป็นคนสบายๆอยู่แล้วเนาะไม่ได้คิดเรื่องอะไรประมาณนั้นแต่ว่าหลายๆคนก็ห่วงเรื่องของการแปลงร่างโจเกรสเลยว่ามันจะใช้พลังเยอะไปหรือเปล่าอันที่2ก็คือว่าแล้วใครล่ะที่จะโจเกรสแปลงร่างได้อีกนะครับผมแต่ว่าพอกำลังกังวลไปกังวลมาเนี่ยเด็กที่ถูกเลือกเขาก็ยังมีภารกิจอยู่นะครับก็ทำลาย Dark Tower ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับจนอัลเคนิมอนเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็เลยเรียกเด็กๆที่ถูกเลือกทั้ง6คนนี้นะครับมาที่บ้านกีกาเฮาส์ ซึ่งมาพอมาถึงบ้านกีกาเฮาส์ปุ๊บทุกคนก็จะได้รู้เลยว่าอันนี้กับดักแน่นอนนะครับก็คือว่าตอนแรกเคนเนี่ยเขานึกว่าตัวเองโดนเรียกมาคนเดียวแต่ว่าพวกเด็กๆคนอื่นก็ถูกเรียกมาด้วยนะก็เลยเป็นลักษณะที่ว่ามิยาโกะบอกให้ทุกคนอ่ะเข้าไปเพื่อดูสถานการณ์ก่อนนะถ้าอันตรายปุ๊บต้องรีบกลับทันที แบ่งทีมไปนะครับคนที่เข้าไปเป็นชุดแรกก็คืออิโอริเคนแล้วก็ไดซุเกะนะทั้ง3คนนี้เข้าไปก็เปิดเลยครับผมเจอกับโกคิมอนก่อนโกคิมอนก็เป็นดิจิมอนแมลงสาบนะครับผมซึ่งเป็นดิจิมอนแมลงสาบที่จำนวนเยอะมากแล้วก็พวกไดซุเกะก็ต้องต่อสู้กับไอตัวนี้นะครับโดยที่สติงมอนเอ็กซ์วีมอนแล้วก็อังคิโลมอนของอิโอริเนี่ยก็ร่วมมือกันต่อสู้นะครับสู้กันไปสู้กันมาปุ๊บเนี่ยมันอุตลุดมากแต่ว่าพอไดซุเกะอยากจะให้โจเกรสแปลงร่างตรงนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่าอิจิโจจิเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะโจเกรสแปลงร่างสักเท่าไหร่นะครับก็เลยมีการที่แบบเถียงกันไปเถียงกันมาจนแบบว่าเคนก็เลยหาข้ออ้างว่าเฮ้ยไอ้ดิจิมอนพวกนี้มันไม่ใช่ดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์หรือไม่มีอีวิลริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแปลงร่างเพื่อให้ใช้พลังเยอะไปสู้กับมันทำไม ก็มีการพูดถึงตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีดิจิมอนที่โผล่มาอีกครับก็คือคูเนมอนครับคูเนมอนก็คือจะเป็นดิจิมอนหนอนสายฟ้านะครับซึ่งไอตัวนี้มันก็ไม่ได้มีความโหดร้ายเท่าไหร่แต่ว่ามันมาหลายตัวนะครับแล้วมันก็เล่นงานสติงมอนกับอิจิโจจิเคนนะจนเผลอตกเข้าไปในเครื่องซักผ้านะครับต้องบอกก่อนว่ากีก้าเฮาส์เนี่ยมันเหมือนกับบ้านที่มีขนาดใหญ่มากครับผมเหมือนกับว่าพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะมีไซส์ประมาณสักเป็นแมลงสาบดีๆนี่เองนะครับเพราะว่าเดิมทีถ้าเราอิงไซส์ของแมลงสาบที่เป็นโกคิมอนแล้วเนี่ยโกคิมอนมันตัวใหญ่เท่าๆกับมนุษย์เลยใหญ่กว่ามนุษย์อีกนะแต่ว่าพออยู่ในไซส์บ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นแมลงสาบใช่ไหมหมายความว่าคนที่จะอยู่บ้านนี้ได้ต้องใหญ่กว่าเด็กที่ถูกเลือกประมาณ100 เท่าต้องแบบเป็นบ้านที่แบบดูใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตกลงไปในเครื่องซักผ้านี่ถือว่าเป็นความอันตรายมากเลยนะครับแล้วทีนี้อิโอริเขาก็เลยให้อามาดิมอนเนี่ยแปลงร่างเป็นซับมาริมอนเพื่อเข้าไปช่วยอิจิโจจิเคนนะครับตรงนี้เราจะได้เห็นเลยว่าอิจิโจจิเคนกับอิโอริเนี่ยเขายังไม่ค่อยที่จะสนิทใจกันเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะอิโอรินะอิโอริเนี่ยเขายังติดใจอยู่ว่าอิจิโจจิเคนคือดิจิมอนไคเซอร์แต่ว่าอิจิโจจิเคนเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าต้อง เครียดแค้นกับทุกคนแล้วหรือต้องรู้สึกว่าเกรงใจหรือไม่ถูกกับทุกคนโกรธทุกคนอะไรเงี้ยมันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเคนเขาเคยขอโทษทุกคนไปแล้วเนาะแต่ว่าอิโอริเนี่ยเหมือนกับยังมีทิฐิตรงนี้อยู่นะครับทีนี้เนี่ยอิโอริก็บอกว่าตอนนั้นที่ช่วยอิจิโจจิเคนมันก็คือการที่เขาเนี่ยตอบแทนบุญคุณที่เคนเคยช่วยอิโอริไว้ตอนที่ Thunder Ballmon โผล่มาตอนที่อังคิโลมอนแปลงร่างครั้งแรกนะครับ ก็มีการพูดกันตรงนี้นะครับไดซุเกะก็มันจะเรื่องมากอะไรขนาดนี้นะอิโอรินะ เสร็จปุ๊บเนี่ยระหว่างที่เคนอิโอริแล้วก็ไดซุเกะกำลังแบบประสบเหตุการณ์อย่างนี้อยู่นะครับก็ไม่ยอมออกไปข้างนอกนะแล้วก็คนที่รออยู่ข้างนอกก็จะมีทาเครุอิโอริแล้วก็มิยาโกะนะครับสามคนนี้ก็ต้องเจอกับไฟมอนแล้วก็สไนมอนบุกเข้ามานะพอบุกเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้ง3คนก็เลยต้องตามพวกไดซุเกะเข้าไปในบ้านนะครับแต่ว่าไม่ได้ตามไปเจอกันนะเพราะว่าต้องหนีเข้าไปในบ้านก่อนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไฟมอนกับสไนมอนก็ไล่ล่าพวกมิยาโกะทาเครุแล้วก็ฮิคาริกันอย่างดีเลยนะครับทั้ง3คนนี้ก็เลยต้องหนีตายกันก่อนแต่ทีนี้เนี่ยพอสถานการณ์มันไปปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เหมือนกับกระจัดกระจายแล้วนะครับก็คือจะมีทีมที่หลุดไปก็คือจะเป็นอิโอริไดซุเกะเคนตอนแรกสุดนะครับก็คือเดี๋ยวจะไปเจอกับอาเคนิมอนและทีนี้ก็จะเป็นมิยาโกะคือฉายเดี่ยวนะครับผมหนีไฟมอนส่วนสไนมอนเนี่ยก็ไล่ล่าทาเครุกับฮิคาริไปนะครับคือแบบกระจัดกระจายแล้วตอนนี้นะครับแต่ว่าสถานการณ์หลักมันคือตอนที่พวกไดซุเกะไปเจอกับอัลเคนิมอนครับผม อัลเคนิมอนเนี่ยเหมือนกับเขากำลังเป่าขลุ่ยอยู่นะครับซึ่งขลุ่ยตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้แต่ว่าความจริงได้ถูกเปิดเผยตอนที่เขาควบคุมสติงมอนได้นะครับคือพอขลุ่ยตัวนี้มันควบคุมสติงมอนได้ปุ๊บเนี่ยเคนก็เลยแบบตกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ขลุ่ยนี้มันสามารถควบคุมดิจิมอนของเราได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอิโอริก็พลาดนะครับให้อามาดิมอนเนี่ยแปลงร่างเป็นดิกมอนซึ่งดิกมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนแมลงเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ไอ้ขลุ่ยของอัลเคนิมอนเนี่ยมันก็สามารถควบคุมดิกมอนได้เท่ากับว่าดิกมอนกับสติงมอนเนี่ยตกอยู่ในมือของอัลเคนิมอนแล้วนะครับควบคุมได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เข้าโจมตี XV มอนทันที พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ทั้ง3คนก็เพิ่งได้รู้ว่าอ้าวขลุ่ยนี้มันใช้ได้ผลกับดิจิมอนแมลงนี่หว่าเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีคูเนมอนแล้วก็มีโกคิมอนนะครับซึ่งเป็นดิจิมอนแมลงทั้งนั้นเลยเสร็จปุ๊บสติงมอนกับดิกมอนก็โดนไปด้วยนะครับซึ่งมารู้ตัวตอนนี้มันก็สายไปแล้วครับผมดิกมอนเนี่ยใช้ท่าดิกเควกในการโจมตีให้พวกทั้ง3คนเนี่ยร่วงลงไปบนใยแมงมุมของโดคุกุมอนครับผมซึ่งพอเจอกับโดคุกุมอนแล้วก็ติดอยู่ในใยปุ๊บเนี่ยทั้ง3คนนี้ก็อันตรายแล้วนะครับก็อาจจะถูกแมงมุมกินได้นะเพราะว่าอย่าลืมว่าโดคุกุมอนเนี่ยมันตัวใหญ่มากนะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะบีบรัดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ต้องใช้ความใจเย็นนะครับเคนก็เตือนสติอิโอริให้ใจเย็นเข้าไว้แล้วก็นึกถึงวิธีการที่จะหลุดจากใยแมงมุมนี้ได้นะครับในระหว่างที่โดคุกุมอนเดินมานะครับถ้าเกิดว่าจะหลุดจากใยนี้ได้นะครับต้องเปิดแอร์อิโอริก็เป็นคิดเรื่องเปิดแอร์ขึ้นมานะครับพอคิดเรื่องเปิดแอร์ขึ้นมาได้ปุ๊บก็ต้องทำยังไงให้เปิดแอร์ได้รีโมทอยู่ตรงนั้นเคนก็เลยใช้ไม้นะครับในการที่จะโยนให้กับไดสุเกะและไดสุเกะก็ชูดไปโดนรีโมทแอร์พอดียิงแม่นอย่างกับโคนันเลยนะตรงนี้ต้องบอกนะพอแอร์เปิดปุ๊บเนี่ยโดคุกุมอนมันก็หนาวแล้วมันก็กระโดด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 แล้วก็ใยแมงมุมขาดลงมานะครับพอใยแมงมุมขาดลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเคนกับอิโอริแล้วก็ไดสุเกะต้องหนีเข้าไปในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับตรงนั้นก็หนีเข้าไปเสร็จปุ๊บสติงมอนกับดิกมอนมันก็ตามลงมาพอมันตามลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะพยายามเปิดไอ้ลิ้นชักนี้นะครับและในระหว่างนั้นก็ต้องค่อยๆวางแผนกันใหม่แล้วว่าต้องเอายังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยสติงมอนกับดิกมอนเข้ามาเสร็จแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เคนกับอิโอริเขาก็เลยมีการคุยกันว่าเฮ้ยเคยได้ยินเรื่องของการที่ว่าแมลงกับค้างคาวเนี่ยมันส่งสัญญาณเข้าหากันหรือเปล่าพอมันมีการส่งสัญญาณเข้าหากันปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับการเล่นกับคลื่นเสียงที่จะทำลายขลุ่ยนี้ได้นะครับคือต้องมีการอธิบายก่อนว่าขลุ่ยเนี่ยมันเหมือนกับว่าปล่อยคลื่นเสียงที่เรามองไม่เห็นนะครับมันมีคลื่นเสียงที่สามารถทำให้การสั่นสะเทือนของอากาศควบคุมแมลงได้นะครับพอการสั่นสะเทือนเนี่ยเราต้องแก้ไขด้วยการที่ส่งคลื่นที่มันไปต้านกันพอต้านกันเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกแมลงมันจะไม่อยู่ในการควบคุมของขลุ่ยนั้นอีกต่อไปนะครับพอได้คิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ส่งอีเมลไปหามิยาโกะนะครับมิยาโกะกับทาเครุแล้วก็ฮิคาริเขาก็มาร่วมมือกันในการที่จะทำตัดต่อเสียงแล้วก็ยิงเสียงออกไปเพื่อต้านกับเสียงขลุ่ยของอัลเคนิมอนนะครับแล้วต้องบอกว่าทำได้สำเร็จนะซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เห็นนะว่าเฮ้ยลืมไปเลยว่ามิยาโกะเขาเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอมนะครับเพราะว่าเดิมทีตอนแรกสุดเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยอิโอริเนี่ยเขาขอให้มิยาโกะไปช่วยซ่อมคอมให้ก็มีนะครับแล้วก็ตอนที่รู้ว่าเคนเขาเป็นแชมป์เรื่องของการเขียนโปรแกรมมิยาโกะก็บอกว่าฉันก็เขียนโปรแกรมได้นะยะอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยมิยาโกะเขาก็ใช้โปรแกรมตรงนี้นะครับในการที่จะทำลายเสียงขลุ่ยของอัลเคนิมอนแล้วก็ทำได้สำเร็จครับผมสติงมอนกับดิกมอนก็ กำลังจะเข้ามาเล่นงานพวกไดสุเกะอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเสียงขลุ่ยนั้นน่ะมันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้สติกลับมาก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ไปโดยที่อัลเคนิมอนก็ยืนอึ้งอยู่นะว่าเฮ้ยมันทำได้ไงวะ พออึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องลงมาต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการกระโดดลงมาของอัลเคนิมอนเนี่ยทั้งอิโอริแล้วก็เคนไดสุเกะก็ตกใจเลยว่าเดี๋ยวนะโดดลงมาจากที่สูงขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไรเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้อัลเคนิมอนก็ได้มีการเปิดเผยว่าฉันคืออัลเคนิมอนที่เป็นดิจิมอนแมงมุมนั่นเองครับผมแล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าอัลเคนิมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนแมงมุมที่มีความแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาก็สามารถต่อสู้กับพวกดิจิมอนของไดสุเกะได้เป็นอย่างดีนะแต่ว่าพอดิจิมอนแมลงตัวอื่นเนี่ยไม่มีใครตกอยู่ในการควบคุมของอัลเคนิมอนเสร็จปุ๊บอัลเคนิมอนก็ต้องต่อสู้คนเดียวและการต่อสู้ของอัลเคนิมอนต้องบอกเลยว่าเขาต้อง โดนเด็กๆที่ถูกเลือกรุมนั่นแหละนะครับแต่ว่าศึกหนักมันมาตอนที่ XV มอนกับ Stingmon เนี่ยรวมร่างกันเป็นไพรดามอนเข้ามาต่อสู้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งคราวนี้อิจิโจจิเขายอมแล้วนะครับยอมให้รวมร่างแล้วก็รวมร่างเพื่อที่จะต่อสู้กับอัลเคนิมอนพอเป็นร่างสมบูรณ์ปะทะกันขนาดนี้อัลเคนิมอนก็สู้ไม่ได้นะครับพอสู้ไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยทุกคนก็วางแผนกันว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับอัลเคนิมอนยังไงนะครับฉากนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับเป็นการ create ในแบบบ้านกีกาเฮาส์ได้ดีมากเลยก็คือบ้านกีกาเฮาส์เนี่ยมันมีอะไรอะไรมันก็ใหญ่ไปหมดเลยถูกปะทีนี้เนี่ยเด็กๆที่ถูกเลือกเขาก็เลยลากอัลเคนิมอนนะครับไปที่ห้องครัวพอลากไปที่ห้องครัวเสร็จปุ๊บเนี่ยไอชูริมอนกับมิยาโกะก็สาดพริกไทยใส่ก่อนเลย <laughs> พอสาดพริกไทยใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันก็โอ้โหจามแบบว่าฟัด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 เลยพอแบบอัลเคนิมอนจะหนีปุ๊บไปเจอดิกมอนครับผมดิกมอนใช้สเปรย์ฉีดแมลง <laughs> ฉีดใส่อัลเคนิมอนก็ดีว่าไม่ตายนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โดนสเปรย์ฉีดแมลงเข้าไปไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดินไปปุ๊บเนี่ยเจอกับทาเครุแล้วก็ฮิคารินะครับถือสายไฟไว้อยู่นะครับแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยพุ่งเข้ามาช็อตอัลเคนิมอนนะครับจนแบบว่าหัวฟูกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอัลเคนิมอนก็ต้องพ่ายแพ้ลงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็ต้องมาเคลียร์กันนิดนึงว่าอัลเคนิมอนเนี่ยทำไมต้องทำลายโลกดิจิตอลด้วยอัลเคนิมอนก็บอกว่าอันเนี้ยมันคือหน้าที่ของฉันมันคือการมีชีวิตอยู่ของฉันเนี่ยฉันต้องทำลายโลกดิจิตอลให้ได้ทำลายด้วยการตั้ง Dark Tower ไปทั่วนั่นเองนะครับอัลเคนิมอนก็บอกเล่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าเคนเองก็ยังมีข้อข้องใจว่าทำไมถึงต้องเลือกให้เคนเนี่ยกลายมาเป็นดิจิมอนไคเซอร์ด้วยนะซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่คาใจเคนอยู่ตลอดนะแล้วก็มันจะไม่ค่อยได้คำตอบไปจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับเคนเนี่ยเหมือนกับว่ามีความแค้นส่วนตัวกับอัลเคนิมอนเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับเขาก็เลยอาสาที่จะจัดการกับอัลเคนิมอนเองแต่ว่าเด็กๆที่ถูกเลือกทุกคนก็ต้องบอกว่าต้องมาหาทางที่มันแบบว่ามีประสิทธิภาพมากกว่านี้ทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าอัลเคนิมอนเนี่ยมันไม่สามารถไปทำเรื่องชั่วร้ายได้นะครับขณะที่มีการพูดคุยกันแล้วก็อัลเคนิมอนเนี่ยกำลังจะแย่นะครับเพราะว่าเล่นงานผู้เด็กที่ถูกเลือกก็ทำไม่ได้เพราะว่าแรงไม่ค่อยจะมีแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีดิจิมอนอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับก็คือมัมมี่มอนนั่นเองครับมัมมี่มอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นมัมมี่นะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับคู่หูที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับอัลเคนิมอนนะซึ่ง อัลเคนิมอนเนี่ยเขาสู้ไม่ไหวแล้วนะครับมัมมี่มอนก็เลยมาช่วยแล้วตอนมัมมี่มอนเขาแปลงร่างเป็นมัมมี่เนี่ยก็คือเหมือนลักษณะจะคล้ายกับอัลเคนิมอนนะก็คือว่าสามารถแปลงร่างจากร่างมนุษย์กลายเป็นร่างมัมมี่ได้นะครับที่จริงมัมมี่มอนเนี่ยก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่เด็กๆที่ถูกเลือกประมาทอยู่นะครับไอ้ มัมมี่มอนเนี่ยมันเลยใช้ปืนสายฟ้ายิงใส่พวกเด็กที่ถูกเลือกจนแบบว่าเละเทะเลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นบาดเจ็บเจียนตายอะไรแต่ว่าทำเพื่อจะพาอัลเคนิมอนหนีเท่านั้นเองนะครับตอนที่หนีไปได้เสร็จปุ๊บเนี่ยอัลเคนิมอนยังถามเลยว่าทำไมถึงไม่ยอมกำจัดเด็กๆที่ถูกเลือกแทนที่จะมาช่วยฉันอะไรอย่างเงี้ยก็มีการด่ามัมมี่มอนนะแทนที่จะขอบคุณมัมมี่มอนสักหน่อยก็ไม่มีอ่ะ นะครับผมนี่ก็เป็นการจบศึกการต่อสู้ที่บ้านแมลงนะครับที่กีก้าเฮาส์นั่นเองนะครับผมจะบอกว่าในศึกเนี้ยเราจะได้เห็นอะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางเรื่องพอดีเนาะก็คืออิจิโจจิเคนเขาเคยเป็นดิจิมอนไคเซอร์มาก่อนก็ยังไม่ได้รับการยอมรับมากมายแม้ว่าจะขอโทษไปแล้วโดยเฉพาะอิโอรินะก็คือยังไม่ยกโทษให้อิจิโจจิเคนนะครับแต่ว่าพอมีการโจเกรสแปลงร่างได้ปุ๊บเนี่ยไดสุเกะก็เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราคือเพื่อนกันใช่ไหมเพราะว่าเราสามารถที่จะต่อสู้ร่วมกันได้ เคนก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรตะขิดตะขวงใจนิดนึงแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับก็ยังมีความลังเลตรงนี้อยู่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตรงนี้เองอย่างที่บอกตอนแรกเคนก็ไม่ได้คิดจะรวมร่างโจเกรสอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วการต่อสู้กับอัลเคนิมอนก็ทำให้เคนเปิดใจที่จะร่วมต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีของเคนกับเด็กๆที่ถูกเลือกรุ่น2นี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มได้เห็นว่าเคนก็เข้ามามีบทบาทในการที่จะร่วมต่อสู้ร่วมทำลาย Dark Tower ของอัลเคนิมอนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของพัฒนาความสัมพันธ์ของเด็กๆที่ถูกเลือกกับอิจิโจจิเคนกันและกันนะครับผมส่วนเรื่องของการต่อสู้ก็เป็นดิจิมอนแมลงเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เป็นตัวเสริมได้ดีนะครับแล้วก็ให้เราเห็นเลยว่าอัลเคนิมอนเนี่ยเขามีความร้ายกาจของเขาประมาณไหนนะครับทั้งเรื่องของการวางแผนร้ายเรื่องของการต่อสู้ก็ไม่เลวนะครับผมสำหรับสถานการณ์ในการต่อสู้ที่บ้านกีก้าเฮาส์การต่อสู้กับดิจิมอนแมลงและก็ปะทะอัลเคนิมอนก็จบด้วยประการฉะนี้นั่นเองครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้ที่กีก้าเฮาส์เนี่ย เล่าให้ฟังกันได้นะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่เป็นภาพที่น่าจดจำนะครับสำหรับการต่อสู้ที่นี่นะครับผมแล้วก็คิดยังไงกับอาเคนิมอนก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้เช่นกันนะครับเพราะว่าดูคุณเธอจะมีบทบาทมากเลยใน2ตอนนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ